ตกตะลึงคนที่เกิดในลัคนาราศีกันดีใจแทบสอกเมื่อได้ฟังสารจากสวงสวรรค์ทรงผ่านเหล่าเทพเทวดาที่ตัวของท่านนั้นได้ให้ความเคารพและนับถือที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าดวงสตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนั้นดวงสตาจะพุ่งทะยานแบบสุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวจากที่ดวงลายจะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตะกกลเพราะจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ,ใหญ่จากการถูกหวย200ล้านแบบงงๆไม่เสื้อยาลบหลู่ขอสวัสดีท่านผู้มีบุญบรารมีถุทพันยินดีต้อนรับทุกท่านนั้นเข้าสู่การทํานายดวงสตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันเปิดคุมทรัพย์ดวงสตาคําทํานายหมอดูที่แม่นที่สุดได้ทํานายถึงดวงสตาวาสนา ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันคําทํานายนี้สามารถฟังได้ตลอดชีวิตและนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเพราะบุญวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆจะเปิดดังๆก็ได้หรือหาที่สงบๆฟังพอคลิปนี้นั้นพอหมอขอบอกได้เลยว่าหาดูได้ยากแล้วเพราะจะไม่มีใคร ที่จะมาบอกเคล็ดลับนี้มีแค่ที่นี้ที่เดียวตามตำราบโบราณโหราศาสตร์ที่ลึกหลาบที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนได้บันทึกเอาไว้ว่าในชาต์ปางก่อนของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันได้ทําบุญถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จําศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ผลบุญที่ทํามาแต่อดีตชาตินานจึงได้ส่งผลทําให้ชีวิตในวัยกลางคน ของสาวลัคนาราศีกันจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินและเงินทองมากมายมหาศาลด้วยการถูกเลขถูกเบอร์เอาะเป็นส่วงขาขึ้นของซีวตีตามคำสอนของครูบาอาจารย์และหมอดูทั้งหลายนั้นได้กล่าวไว้ว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนั้นท่านคือผู้มีบุญมีวาสนาเป็นเทพเทวดาลงมาเกิดเพื่อลงมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญบรารมี ส้างสิ่งที่ดีงามในโลกมนุษย์และสิ่งที่คนเกิดในลัคนาราศีกันจะได้ลาบหลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือท่านจะได้ล่วงรู้ถึงสีเคล็ดลับที่จะทําให้ดวงสตาร์วัสนาดวงแห่งโภกร์ดวงแห่งความร่ํารวยเปิดหาคนที่เกิดในลัคนาราศีกันได้นำสีเคล็ดลับนี้ไปใส่ขอบอกได้เลยว่ามีเพียงที่นี้ที่เดียวถือว่าเป็นบุญบรารมีบุญวัสนา ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากนั้นจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบอย่าหาว่าไม่เตือนไขปริศนาเปิดตำราบโบราณโหราศาสตร์คนที่เกิดในลัคนาราศีกันไม่ว่าจะเป็นยิ่งหรือายในตำราบโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตในวัยกลางคนของสาวล,าล,าสาลัคนาราศีกันนันจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลเลยก็ว่าได้ถือว่ากิดมาจนก็รวยได้หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือท่านจะได้รู้ถึงเคล็ดลับในการเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวท่านเองที่จะทําให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินและเงินทองสิ่งที่ตัวเองเคารบเลยนับถือจะทําให้สิ่งที่เคยคิดเคยฝันและเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นโลดบานที่ดินและทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ชีวิตเคยติดติดขัดขาดทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใส่รับรองและกาลังตีได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดก่อนจะเข้าไปรับสมรับฟังฝากทุกท่านนั้นสวยกดติดตามและพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดทรัพย์รับโซกเปิดดวงสตาวาสนาขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตดวงสตาวาสนาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันเตรียมใจเตรียมยาดมเอาไว้ได้เลยเพราะคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนั้นฝ่าได้กําหนดให้แล้วจากนี้เป็นต้นไปจะมีโชคใหญ่เข้ามาเยือนและนี่คือสีเคลาบที่ทําให้คนที่เกิดในลัคนาราศีกันนั้นลํำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดในลัคนาราศีกันไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อได้ล้วงลูถึงเคล็ดลับนี้แล้วจะทําให้ชีวิตร่ํารวยอย่างเห็นทันตาและชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดสําหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันถ้าทําได้ทั้งสข้อนี้ชีวิตเมื่อได้ทําอะไรลงไปก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองปเป็นเซหมดทุกอย่างทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจากดวงลายจะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายแบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับสมรับฟังกันได้เลยเคล็ดลับในข้อที่1น,นั่นก็คือการไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำถ้าใครได้รู้ถึงเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ชีวิต พบแต่สิ่งดีๆกว่าคนที่เกิดในราศีอื่นเลยก็ว่าได้จะทําให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความสงบสูขและไม่มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตดวงแห่งโภคัศารดวงแห่งความร่ำรวยก็จะเปิดทําให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่านเคล็ดลับในข้อที่สองนั่นก็คือการทําบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมในเวรการทําบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมในเวรนัน จะช่วยลดปลาความมาคาดพยาบาทความมาคาดจองเวนจากเจ้ากรรมนายเวรที่คอยสุดหลังชีวิตคอยจองกรรมจองเวนกับท่านไม่ให้ชีวิตของท่านนานก้าน้าไม่ให้ชีวิตของท่านน,านั้นเจริญรุ่งเรืองซึ่งทาทานทำบุญแผ่เมตตาหาเจ้ากรรมนายเวนก็จะทําให้ความมาคาดพาบาทนั้นลดลงและจะไม่มีใครสุดหลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกตำ่ำ และท่านก็จะไม่มีโภยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิตที่ตอนนี้ชีวิตของท่านนั้นยังตกต่ำไม่ขึ้นไม่เกินไม่มีเงินทองหยิบจับสิ่งใดก็มีแต่อุปสรรคปัญหาก็เพราะว่าท่านนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรน,นั่นเองที่คอยสุดหลังชีวิตคอยจองกรรมจองเวรกับท่านการทําบุญอุทิศหาเจ้ากรรมนายเวรน,นั้นท่านสามารถถวายสังฆทานใส่บาตรหรือถวายปัจจัย ในที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้แต่ทุกๆครั้งที่ท่านนั้นทำบุญก็ขอให้ท่านอธิษฐานในใจว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาทั้งหลายจงเป็นพยานในการสร้างคุณงามความดีกับการทำบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดและข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาขอแผ่บุญกุศลเหล่านี้ไปถึงเหล่าเจ้ากรรมในเวรขอจะได้จองกรรมจองเวรข้าพเจ้าเลย เคล็ดลับในข้อที่3นั่นก็คือการให้ทานการให้ทานนั้นคือสัญ,ญลักษณ์แห่งความสงบสุขและสัญ,ญลักษณ์แห่งความดีจะทําให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้าและยังจะทําให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบุญทั้งหลายลงมาอนุโมทนาบุญกับท่านและคําอนุโมทนาบุญสาธุของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนั้นเปรียบเหมือนคอําอวยพร คอยช่วยเหลือคำสู่ชีวิตของท่านแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบแต่เงินแต่ทองได้พบแต่คนดีๆงานดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นได้บอกไว้ว่าการให้ทานจะทำให้เราเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลงมาอนุโมทนาบุญสาธุด้วยเคล็ดลับในข้อที่4นั่นก็คือการปล่อยสัตว์ขึนสู่ธรรมชาติเคล็ดลับในข้อนี้ จะทําให้การเงินเปิดการงานเปิดความรักเปิดจนทําให้ดวงสตาของสาวลัคนาราศีกันนันจะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงว่าคนที่เกิดใลนลัคนาราศีกันนันจะปิดตาจับหลับตาซื้อหลังวันใหญ่ก็จะเข้าหาอยู่ดีซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าชีวิตของท่านนันจะเจริญก้าวหน้าแบบสุดไม่อยู่ ใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุและพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการลงในใต้คอมเมนตี้ได้เลยแล้วชีวิตของท่านนั้นจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน